สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ การฝัง น้องวัวนะคะ ติดโรคลัมปีสกินนะคะ
ระหว่างที่รอการขุดหลุมฝังน้องวัวนะคะ ที่ติดโรคลัมปีสกิน น้องเพิ่งตายได้เมื่อเช้านะคะ เราจะทำการฝังน้องนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็มาดู วัวนะคะ ฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นวัวขุนนะคะ ที่นอนอยู่นะคะ น้องติดโรคลัมปีสกินด้วยนะคะ เป็นบางตัวนะคะ บางตัวก็ยังไม่ติดนะคะ น้องเป็นเยอะไหม น้องเป็นยังไม่เยอะนะคะ น้องเป็นได้ ตัวละตุ่มสองตุ่มนะคะ เราก็มาดูคอกวัวขุนนะคะ ตอนนี้คอกวัวขุนกำลังเริ่มติดลัมปีสกินนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ด้านข้างน้องนะคะ ก็จะเป็นแผล เธอถอยไป อย่าเข้าใกล้ฉัน เอียงข้างให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่าเธอเป็นตรงไหน นี่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อ้าวน้องบังแผลแล้ว น้องดื้อมาก ดูจากแผลแล้วนะคะ แผลน้องคือ ตอนนี้แผลน้องแตกแล้วนะคะ แต่ว่า ตัวลัมปีสกินตัวนี้นะคะ แผลน้องยังกินเข้าไปยังไม่ลึกนะคะ แต่ว่าเราก็ทำการฉีดยา ทำการรักษาน้องเบื้องต้นไว้นะคะ คือเรารักษาตามที่เรารักษาได้นะคะ เราก็ รักษาตามความสุดสามารถของเรานะคะ ทางฟาร์มเราคือรักษาน้อง อย่างเต็มที่ที่สุดเลยนะคะ เราจะพยายาม ไม่ให้น้องเป็นมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ น้องก็เริ่มเข้า คอกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังเข้าคอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งอีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นคอกวัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่นวลนะคะ น้องนวล ตัวนี้ก็เป็นลัมปีสกินนะคะ แต่ว่าแผลเริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ ก็ แผลมันเริ่มลงมาที่ขาแล้วอะค่ะ ขาน้องเริ่มบวม เริ่มมีแบบ น้ำหนองไหลนะคะ เรามาดูตัวตายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ น้องอายุได้ 5 เดือนนะคะ แต่ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว น้องตายแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นสาวเลือดร้อยเลยนะคะ เป็นสาวเลือดร้อยของทางฟาร์มเรานะคะ แต่น้องได้ ตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้องออกจากคอกนะคะ เพื่อจะเอาไปฝังนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ สาวเลือดร้อยนะคะ ทางฟาร์มเราก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ พูดไม่ออก แต่ว่า อ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ เราก็ยังเอาตัวที่แข็งแรงนะคะ ที่สามารถต่อสู้กับโรคได้นะคะ เราก็ยังรักษาน้องกันต่อไปนะคะ เราก็จะรักษาน้อง ที่เหลืออยู่นะคะ ให้สุดความสามารถนะคะ เพื่อจะไม่ได้เสียหายไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อกับพี่ตุ้มนะคะ กำลังจะเอาน้อง ไปฝังนะคะ ทำการฝังนะคะ ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายน้องออกแล้วนะคะ เราจะฝังน้องนะคะ ห่างจากคอกวัวนะคะ 100 เมตรนะคะ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ อันนี้คือการขุดหลุมลงไปนะคะ เราขุดหลุมเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ระหว่างการขุดหลุมหรือว่าขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการ โรยปูนขาวนะคะ โรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ป้องกันการเชื้อโรคแพร่กระจายนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอและดูการขุดหลุมไปก่อนนะคะ เราก็มาดูหลุมนะคะ ตอนนี้หลุมขุดเสร็จแล้วนะคะ คือขนาดหลุมกับตัวน้องนะคะ ก็ กว้างและลึกพอสมควรนะคะ ที่เราจะ ทำการฝังน้องนะคะ ฝังซากน้องลงนะคะ นี่คือหลุมนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการโรยปูนขาวนะคะ เพื่อ กำจัดเชื้อโรคนะคะ ไม่ให้เกิดการแพร่กระจายไปที่อื่นนะคะ กันเชื้อโรคนะคะ ตอนนี้เรากำลังโรยปูนขาวนะคะ โรยให้ทั่ว หลุมเลยนะคะ เมื่อทำการโรยปูนขาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้องวัวนะคะ ลงไปในหลุมนะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้องวัวลงไปในหลุมแล้วนะคะ เมื่อเราเอาน้องวัวลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็โรยปูนขาวลงไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อกันเชื้อโรคแพร่กระจายนะคะ นี่เราจะมาทำการโรยปูนขาวอีกรอบนึงนะคะ ใส่ซากน้องวัวนะคะ ตอนนี้เราโรยปูนขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ซากน้องวัวและรอบหลุม เสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการฝังน้องนะคะ นี่เรากำลังทำการฝังน้องนะคะ ถ้าท่านใดหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่ พี่น้องชาววัวก็ได้ค่ะ ที่ติดโรคลัมปีสกินนะคะ ก็ ต้องทำใจนะคะ คือโรคนี้คือ มันระบาดหนักมากเลยนะคะ ช่วงนี้คือระบาดหนักมากนะคะ คือจะถามว่าหายารักษาได้ไหม เราก็คือรักษาตามอาการของน้องนะคะ แล้วก็ ตามคำแนะนำของกรมปศุสัตว์นะคะ ทางฟาร์มเราก็รักษาเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าน้องก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ แต่ว่า ตัวที่เหลืออยู่เราก็ทำการรักษาไปนะคะ จนสุดความสามารถของเรานะคะ เราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชาววัวนะคะ หรือเกษตรกรที่เลี้ยงวัวอยู่นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทางฟาร์มเราก็ติด ทางของพี่น้องชาววัวเราก็ติดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ สู้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะให้โรคนี้ หมดไปให้ได้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเรามีเรื่องราวดีๆ หรืออะไร ที่เกี่ยวกับน้องวัวนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการฝังน้องใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หากท่านใดนะคะ มีคำแนะนำหรือคำปรึกษานะคะที่ดีนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างไว้ให้ด้วยนะคะ หรือ แนะนำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เกี่ยวกับโรคลัมปีสกินนะคะ ฝากด้วยนะคะ คือทางฟาร์มเราก็รักษาตามอาการของน้อง ตามที่กรมปศุสัตว์บอกและก็ฉีดยานะคะ คือก็สุดความสามารถของที่ฟาร์มแล้วนะคะ หากท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคลัมปีสกินเยอะๆนะคะ หรือว่า ให้คำแนะนำก็ได้ค่ะ คำปรึกษาก็ได้ค่ะ เราจะ ลองเอามาใช้ดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องJajarTipaด้วยนะคะ ด้านบนเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ น้องติดโรคลัมปีสกินนะคะ ก็น้องไปสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็มาเกิดใหม่นะคะ ตอนนี้เลือดร้อยเราก็เสียใจนะคะ แต่ทำยังไงได้นะคะ น้องเป็นโรคลัมปีสกิน เราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดนะคะ ที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายและอัดคลิปไว้ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ